สวัสดีครับพบกับเฮียตี๋นะครับช่องเอมินทีวีอีกครั้งนะครับวันนี้จะมาเล่าประสบการณ์น้ำท่วมนะครับวันนี้ ตอนเย็นนะครับมาเตือนเฉยๆนะครับว่า คือเย็นวันนี้นะครับวันที่6เดือน9ตอนเย็นเนี่ยฝนที่ตกสูงสุดนะวันนี้ เขตซึ่งเป็นเขตที่เฮียอยู่ก็คือเนี่ยพวกหลักสี่บางเขน พวกละแวกเนี้ยวงเวียนบางเขน จตุจักรเนี่ย สูงสุดเนี่ยประมาณเกิน90มิลลิเมตร ซึ่งมันก็ทำให้การรองรับน้ำที่จะระบายลงท่อเนี่ยมันเกินกำลัง นะครับน้ำท่วม ช่วงประมาณ6โมงเนี่ยเริ่มตกตรง บางบัวนะครับตรงเคหะบางบัวตรงนั้น ตกแรงแล้วนะครับแล้วก็กะว่าจะวิ่งอีกสักงานหนึ่ง ไม่ค่อยมีงานเด้งเท่าไหร่อันนี้เป็นไลน์แมนนะก็คือไม่ได้วิ่ง Shopee เพราะว่า ถ้าวิ่ง Shopee ก็น่าจะโดนงานโดดน่าดู ก็กดได้งานที่ ร้านส้มตำที่พหล53ข้างๆกับวัดพระศรีเสร็จแล้วเนี่ย ก็เจอไรเดอร์คนหนึ่งเขาก็บอกว่า เนี่ยตรงแถวแถวแจ้งวัฒนะ4ก็ตรงช่วงประมาณรีเจนใช่ป่ะก่อนที่จะเข้าวงเวียนบางเขนน้ำท่วมแล้วก็ รถก็เสียไปหลายคันมอเตอร์ไซค์ หัวช่างใจแล้วเราเปิดดูอ้าว ทำคอนโด ก็น่าจะโอเคอยู่ไปไปมา แค่ขับออกมาจากพหล53อ่ะ5553อ่ะแม่งก็ท่วมแล้วอ่ะแม่งก็คือฟุตบาทแล้วอ่ะ ก็ตะลุยไปเว้ยโอ้โหคราวนี้แหละแบบเดี๋ยวมีภาพขึ้นให้ดูเรื่อยๆคือ ต้อง ถ้าไม่มีออเดอร์เนี่ยก็อาจจะต้องขับรถอ้อมไปนู่นไปนี่ก็แล้วแต่ละการเปิดอย่างน้อยอ่ะ ก็ต้องใช้ Google Map ให้เป็น นะครับแล้วก็ดูเส้นทางให้ได้ว่า จุดมุ่งหมายปลายทางที่เราจะไปส่งเนี่ย สมมติว่ามันไม่ใช่บ้านลูกค้าเป็นบ้านเราใช่ปะเราก็ต้องหาทางกลับให้ได้และกลับให้ได้ไวที่สุดเพราะว่าระหว่างทางเนี่ยช่วงเย็นเป็นช่วงที่รู้สึกว่าอันตรายที่สุดเพราะอะไรรถติด ช่วงเย็นกับช่วงเช้า เช้ามืดประมาณเนี้ยคือมันเป็นช่วงที่รถติดแล้วการที่มอเตอร์ไซค์จะวิ่งขวาสุดเพื่อหนีน้ำท่วมเนี่ยมันก็อาจจะเป็นไปได้ยากก็ซอกแซกเลยแหละ แต่อีกวิธีหนึ่งที่อยากจะบอกนะครับเวลารถติดอย่างเงี้ยน้ำท่วมอย่างเงี้ยไปแทรกระหว่างรถเขาเนี่ย ถ้าเราใช้แต่ได้เนี่ยก็ให้ใช้ แป้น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 ประมาณนี้นะครับปิ้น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 ประมาณนี้คือคนขับรถเก๋งเนี่ยรถกระบะรถนู่นรถนี่รถนั่นเนี่ย เขาก็มีสมาธิในการขับอยู่แล้วเขาก็มีความเครียดในระดับหนึ่งแหละเพราะว่า รถบางคันเนี่ยเสมอกับไอ้สเกิร์ตแล้วนะ น้ำตีใต้ท้องอะนะ ไอ้สำหรับรถเก๋งเนี่ยก็ควรจะต้องปิดแอร์แล้ววิ่ง นะครับเพราะว่าน้ำจะได้ไม่ตีเข้าเครื่องไม่โดนพัดลม บางคนเนี่ยชอบเบิ้ลกูก็ไม่เข้าใจว่ามึงจะเบิ้ลทำไม ไอ้รถใหญ่หน่อยไอ้ที่แบบสูบเยอะๆแล้วแบบบึ้นบึ้นบึ้นมึงจะเบิ้ลทำไมมึงมีแตรมึงก็ใช้มึงก็บีบบอกเขาถูกปะบางทีคนที่อยู่ในรถเนี่ยประสบการณ์แต่ละคันไม่แต่ละคนแต่ละคันเนี่ยไม่เหมือนกันบางคนมีประสบการณ์เยอะบางคนมีประสบการณ์น้อยแล้วเวลาเขาขับเนี่ย เหยียบนิดเหยียบหน่อยแรงนิดแรงหน่อยน้ำมันก็กระเพื่อมแหละถูกปะความรู้สึกว่าบางทีคนเราอยู่ในรถมันอาจจะไม่เห็นใช่ปะ ให้เราอะใช้แตรให้เป็นประโยชน์เนาะเวลาขี่เนี่ยบางจังหวะควรบีบก็บีบไม่ใช่ว่ามีแตรให้ผลิตมาให้ใช้แล้วไม่ใช้ จี้ตูดเขาหรืออยู่ระหว่าง ข้างรถเขาเนี่ย บางทีอ่ะเขาขับอยู่ข้างหน้าบางคนใช้สมาธิแค่ข้างหน้านะด้านข้างเขาไม่ได้มองถูกปะ ก็เป็นแป้นให้เขารู้อ่ะโอเคเขารู้แล้วเขาก็จะเหยียบซ้ายเหยียบขวาไม่ใช่ไปจอ บางทีอ่ะกระจกอ่ะ บางคนอ่ะไม่ได้ล้างรถอย่างเฮียเนี่ยไม่ได้ล้างรถบางทีฝ้ามันขึ้นบ้างน้ำเกาะอะไรก็มองไม่เห็นบีบแตรให้กูรู้เดี๋ยวกูเอ้ยฝั่งนี้โล่งนะเดี๋ยวกูก็เบียดขวาหน่อย ใช้ให้เป็นประโยชน์วันนี้เฮียก็บางคนก็ใช้มันติดนานๆเขาก็ต้องบีบแตรให้เขารู้ว่าเอ้ยขยับนิดนึงนะมอเตอร์ไซค์จะได้ไปได้เพราะ บางคันอ่ะ มันเตี้ย เวลาขี่เนี่ยดูน้ำดูหันไปดูนิดนึงว่าไอตัวกรองอากาศอะขี่มอเตอร์ไซค์ต้องเรียนรู้นิดนึงว่ากรองอากาศอยู่ตรงไหนน้ำแม่งถึงกรองอากาศหรือยัง ถูกป่ะวันนี้น้ำแม่งเข้าไปในสายพาน โอ้โห กูใจแป้วเลยแบบบิด ต้องไปต้องไปห้ามดับต้องไป นะครับก็อีกอย่างหนึ่งคือถ้าสมมุติว่าอย่างเงี้ยเจอเหตุการณ์แบบนี้แล้วใกล้จะถ่ายน้ำมันเครื่องเนี่ยก็ไปถ่ายเลยพรุ่งนี้ เพราะว่าก็50-50ละกันเพราะว่าแต่จริงๆแล้วว่าถ้าน้ำไม่เข้าไปในกรองอากาศ ไอ้กรองอากาศของรถมอเตอร์ไซค์อะยังไงก็มีสิทธิ์น้อยที่มันจะเข้าไปในห้องเครื่อง เนาะแต่ว่าก็พรุ่งนี้ก็ถ้าว่างก็ไปถ่ายน้ำมันเครื่องซะ ก็ฝนก็ยังตกอยู่เลยนะครับอันนี้มาเล่าให้ฟัง โอ้โหแม่งสุดติ่งเลยวันนี้บอกเลยว่าก็อย่างที่บอกว่า ถ้าดูแล้วตกหนักมากๆก็ให้เข้าบ้านวันนี้ก็เจอไรเดอร์คนหนึ่งเหมือน Shopee เหมือนกันไม่ไหวแล้วผมก็ไม่ไหวเหมือนกันโอ้โหแม่งหนักจริง เดี๋ยวผมจอดรอแถวนี้แหละแล้วก็จะค่อยกลับบ้าน มันหนักจริงๆนะครับมันจะได้ไม่คุ้มเสียบางทีอ่ะมันต้องมาบางคันเนี่ยเข็นเลยนะบางคันไม่ใช่ไรเดอร์แหละแต่เป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านนะเข็นกลับบ้านเลยนะครับโอเควันนี้มาเล่าให้ฟังเฉยๆนะครับ ยังไงถ้าฝนตกหนักๆจริงๆไม่ไหวจริงๆก็ หยุดรับออเดอร์แล้วกลับบ้านเลยนะครับโอเคสวัสดีครับ